ดวงชะตาลัคนาราศีธนูประจำเดือนตุลาคมนะคะ ชีวิตต้องดิ้นรนทำดีต้องไม่หวังผลแล้วจะดีเอง <laughs> จริงๆมันพูดง่ายนะ แต่แก้วเข้าใจว่าคนที่ทำความดีทุกคนนะมันก็อยากจะเห็นผลทางนั้น แต่เชื่อเถอะค่ะ ในเดือนนี้เนี่ยนะคะ ขอให้ทำดีโดยที่ไม่หวังผลอะไรแบบนี้จะดีกว่า ชีวิตต้องดิ้นรนคืออะไรคะ ก็ต้องเหนื่อยต้องอดทน คุณต้องมีสติปัญญาความรู้ความสามารถ ถ้าคุณมีสติปัญญาความรู้ความสามารถ ก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไรค่ะ สู้ต่อไป ลุยต่อไป มันต้องมีวันแห่งชัยชนะของคุณอย่างแน่นอน ไม่นานค่ะ แต่เมื่อไหร่ต้องติดตามกันที่สยามดวงอมูเลตแบบนี้นะ แก้วมาอัปเดตดวงชะตาให้ทุกเดือน จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆนะคะ เรื่องการงาน การติดต่อเจรจางานรวมถึงการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยดีค่ะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสามตุลาคมเลย โอ้โห ดีเกือบตลอดทั้งเดือนนะคะ ส่วนหลังจากวันที่ยี่สิบสามไปแล้วเนี่ย ต้องระมัดระวังแล้วนะ การที่มีข้อมูลอะไรเข้ามา อย่าเชื่ออะไรง่ายๆ ต้องพิจารณาให้ดีก่อน ไม่ใช่ใครมาพูดอะไรหรือส่งข้อมูลอะไรมาให้ในการทำงานทำธุรกิจแล้วรีบเชื่อแบบนั้นจะพลาด ระวังการโดนเลื่อนงาน ระวังโดนแคนเซิลงาน หรืออีกแบบนึงเลย พูดภาษาที่ฟังง่ายๆ คืออะไร ระวังโดนปาดหน้าเค้กนั่นเองนะคะ หรือแย่งผลงาน เพราะฉะนั้นคนเกิดลัคนาราศีธนูเนี่ยต้องตั้งสติแล้วก็ไม่ประมาทนะ จะมีโชคลาภในการทำธุรกิจไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะ มีหุ้นส่วนที่ดี ถ้าในระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม เนี่ยมีใครมาร่วมหุ้นลงทุนหรือทำงานอะไรก็ตาม ลุยโลดนะคะ ความสำเร็จแน่นอน แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ไปจนถึงสิ้นเดือน ระมัดระวังและตั้งสติค่ะ เรื่องการเงินมีเหตุจ่ายเงินไปกับการเดินทาง จ่ายเงินไปกับการกินเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอ่ะ แก้วมองว่ารายจ่ายพวกเนี้ยถ้าคุณแบบหาเงินได้อ่ะ เงินมันไม่ได้ขาดมือนะ ถ้าหาได้มีความสุขก็จ่ายไปเถอะค่ะนะคะ เพราะจ่ายไปกับการเดินทางท่องเที่ยวที่เราอยากไป จ่ายไปกับอาหารอร่อยที่เราอยากกิน จ่ายไปกับการท่องเที่ยวอะไรแบบเนี้ย แต่อย่าใช้เงินจนหมดก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นการจะใช้จ่ายอะไรแบบนี้ก็ต้องใช้จ่ายบนการวางแผนด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าจะเตือนคุณที่เกิดลัคนาราศีธนูนิดนึงว่ายังเป็นช่วงที่เงินหายากอยู่นะคะ แต่ถ้าจ่ายไปแล้วคุณมีความสุขจ่ายไปไม่เป็นไรหาได้ เรื่องความรักมีโชคมีลาภมีข่าวดีเกิดขึ้นจากคนรักนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่คนเกิดลัคนาราศีธนูมีความสุขค่ะ แล้วก็วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสามตุลาคมเนี่ยนะคะ ความรักเป็นไปแบบมีความสุขราบรื่นนะคะ แต่ใครที่กำลังคบหากันหรือกำลังจะตกลงปรงใจกันอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปขอให้ความสัมพันธ์เป็นไปแบบลับๆไม่เปิดเผยนะคะ จะดีกับความสัมพันธ์ของคุณมากกว่ามงคลที่เสริมลัคนาราศีธนูค่ะในเดือนนี้นะคะ ขอให้มีเหรียญเทวดาพฤหัสบดีทรงกวางทอง ซึ่งเป็นเหรียญเทวดาประจำราศีเกิดของคุณคุ้มครองดวงชะตา แล้วก็มีพระรอดหลวงหริภุญชัยนะคะ ก็เป็นมงคลวัตถุอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่คุ้มครองดวงชะตาให้มีความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาได้นะคะ ดวงชะตาลัคนาราศีมังกรประจำเดือนตุลาคม คุณจะมีความมั่นคงในการทำงานค่ะ แต่ว่าต้องสู้ต้องมีความคิดริเริ่มนะคะ ในเดือนนี้การงานดีมีโชคลาภนะคะ ถ้าเทียบกับดวงชะตาเมื่อเดือนที่แล้วนะ เข้าสู่เดือนนี้คนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะคะ คุณจะผ่อนคลายเยอะเลยนะคะ ผ่อนคลายกว่าเดิมเยอะเลย เพราะว่าปัญหาความวุ่นวายอะไรต่างๆ เรื่องราวที่น่าปวดหัวเนี่ย มันผ่านพ้นไปแล้วนะคะ เรื่องการงานตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าตุลาคมค่ะ แก้วดูจากการโคจรของดวงดาวนะ การงานมั่นคงมากนะคะ มีการขยับขยายงานเติบโต การติดต่อการเจรจาการประสานงานอะไรต่างๆนะคะ ทุกอย่างสำเร็จได้หมดเลย แต่ว่าคุณต้องมีความคิดริเริ่มค่ะ ต้องมีการบุกเบิกต่อสู้ แปลว่าทำอะไรบนหนทางเดิมๆไม่ค่อยดีนะ ต้องบุกเบิกใหม่ มีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆ แล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม ยาวไปเลยค่ะ จนถึงสิ้น สิ้นเดือนเลย ดาวการงานของคุณเนี่ยจะโคจรเดินเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อดาวการงานโคจรเร็ว คุณจะทำงานแบบเต่าคลานย่ำตอกได้ไหมล่ะ ก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นทำงานให้รวดเร็ว คิดแล้วทำเลยค่ะ ไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องลังเลอะไรเลย คิดทำทันที การงานจะก้าวหน้า การทำธุรกิจก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ เรื่องการเงิน มีโอกาสหาเงินได้ค่ะในเดือนนี้นะ แก้วดูจากการโคจรของดวงดาวเนี่ย ดูดาวการเงินเนี่ยนะคะ ได้เงินเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าอยากจะประหยัดหรืออยากจะเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ย ในเดือนนี้ยังทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกังวลกับการที่จะห่วงเก็บเงิน เอาเป็นว่ามีเงินให้ใช้ให้จ่ายก็พอแล้วนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้ถ้ามองถึงเรื่องรายจ่ายเนี่ยก็ ก็ยังมีรายจ่ายที่มากอยู่เหมือนกัน เรื่องความรักค่ะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามคนรักนะ ถ้าทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย ปะทะกันเนี่ย ถ้าคุณยอมอ่ะ เป็นฝ่ายนิ่งซะเอง ยอมตัดจบซะเอง ให้อภัยซะเองอะไรอย่างเงี้ย ปัญหาก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ เอาง่ายๆ ทะเลาะกันก็อย่าไปถือสาหาความกันอะ ถ้าอีกคนนึงร้อน และอีกคนนึงไม่หยุดไม่เย็นเนี่ยนะ มันก็แตกหักสถานเดียวถูกไหมคะ เรื่องสุขภาพค่ะ ปัญหาที่มองมองดูแล้วโดดเด่นมากๆก็คือในเรื่องของ ออฟฟิศซินโดรม แหม ปัญหาที่โดดเด่น ออฟฟิศซินโดรม เนี่ยนะคะ ก็เป็นปัญหาที่จริงๆทุกคนก็เจอกันในชีวิตประจำวันในการทำงานของทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าคนเกิดลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะโดดเด่นหน่อย เพราะว่าจะมีปัญหาในช่วงไหล่ไง ไหล่ตึงคอบ่าไหล่นะคะ แก้วก็เลยมองว่า ออฟฟิศซินโดรม เนี่ยแหละในเดือนนี้เด่นชัด แล้วก็อาจจะเรื้อรัง รวมถึงถ้าเป็นสุภาพสตรีนะคะ ก็ต้องระวังปัญหาในมดลูกโดยเฉพาะเป็นเนื้องอก รวมถึงระมัดระวังอุบัติเหตุจากความประมาท ขับรถเดินทางไกลต้องระวังเมาไม่ขับนะคะ แล้วก็การขับรถตอนกลางคืนเนี่ยต้องระมัดระวังมากๆเลย มงคลที่เสริมลัคนาราศีมังกรค่ะในเดือนนี้นะคะ ควรจะมีเทพพระราหูทรงครุฑพิธีสี่ภาคค่ะ เป็นเหรียญคู่มิตร จะได้มีมิตรมีคนช่วยเหลือ support ในเรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องต่างๆ และควรมีพญานาคราชนะคะ บูชา ที่สยามดวงเนี่ยเขามีแบบเลี่ยมกรอบด้วย เลี่ยมกรอบพร้อมเอาไว้แขวนบูชาประจำตัวเลยนะคะ จะได้เสริมโชคเสริมลาภในเรื่องการเงินค่ะ ดวงชะตาลัคนาราศีกุมประจำเดือนตุลาคม ตั้งสติในการทำงานนะคะ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมแพ้นะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คนเกิดลัคนาราศีกุมคุณต้องตั้งสติ เพราะว่าเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลง เป็นเดือนของการต่อสู้ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณจะต้องตั้งรับและรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในการทำงานด้วยค่ะ เรื่องงานมีการแก้ปัญหางานนะคะ ดูจากการโคจรของดวงดาวเรื่องงานนะ จะมีการแก้ปัญหาในโครงการในงานในธุรกิจที่ทำ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณวางแผนงานอะไรไว้ หรือแพลนอะไรไว้นะคะ ก็พยายามให้ทำไปตามนั้น อย่าไปทำอะไรนอกแผน เพราะว่าพอเข้าสู่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเนี่ย งานจะมีอุปสรรค งานจะมีความยากอะ่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ในเรื่องการงานพอสมควร หรือว่ามีปัญหาที่จะต้องแก้ไขในการทำงานแล้วเป็นปัญหาแบบไม่จบไม่สิ้นนะคะ แล้วก็กลับบ้านดึกอย่างเงี้ยใช่ไหม ทำงานหามรุ่งหามค่ำอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้คุณท้อแท้ใจอยู่เหมือนกัน บางคนอาจจะต้องแก้ไขเอกสารที่ตีกลับมาหลายครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่การทำงานมีปัญหาแบบเนี้ย อย่างเดียวที่จะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้นะคะ ก็คือการมีสติค่ะ ตั้งสติรับมือกับทุกปัญหา เรื่องการเงินจ่ายเพื่อการลงทุนอันนี้จ่ายได้จ่ายไป จ่ายเพื่อความมั่นคงในชีวิต เช่นอะไรคะ ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ จ่ายไปก็จริง แต่ได้ความมั่นคงที่เป็นทรัพย์สินกลับมา อันนั้นก็จ่ายไปค่ะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเงินที่จ่ายไป คุณจะได้คืนมาจากการทำงาน แปลว่า จ่ายไปกับผ่อนบ้าน จ่ายไปกับผ่อนรถ จ่ายไปกับการลงทุน พอไปทำธุรกิจ กลับไปทำงาน ก็หาเงินเข้ามาทดแทนรายจ่ายที่เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องความรัก คุณก็เหนื่อย คนรักก็เหนื่อยนะคะ ต่างคนต่างเหนื่อยอ่ะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้แก้วแนะนำอย่างนี้เลยค่ะ ทั้งคุณและคนรักนะคะ ให้ใช้เวลากลับไปดูแลรักษาหัวใจตัวเองก่อนนะคะ ให้ทุกอย่างผ่านพ้นไป ให้ปัญหาทุกอย่างผ่านพ้นไป แล้วจะเอายังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะ เรื่องสุขภาพค่ะ ความเครียด ความเหนื่อย เหนื่อยล้า เหนื่อยกาย เหนื่อยใจ แน่นอนว่าก็ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาอยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะเป็นแบบปัญหาสุขภาพที่น่ารำคาญ เรื้อรังอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะนอนไม่หลับ ไม่ค่อยสบายตัว ก็ให้หากิจกรรมที่มีความสุขทำค่ะ คุณทำอะไรอะแล้วมีความสุข ดูซีรีส์ไหมคะ ปลูกต้นไม้ อ่านหนังสือ หรือทำอะไรก็ได้ค่ะที่คุณมีความสุข แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ เพียงเท่านี้เอง จริงๆมันเป็นเรื่องพื้นฐาน เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คนเรามีความเครียดอะ มันก็จะนำมาสู่ปัญหาสุขภาพไง เพราะฉะนั้นหาอะไรที่มีความสุขและผ่อนคลายทำนะคะ มงคลเสริมลัคนาราศีกุมค่ะ ในเดือนนี้นะคะ บูชานรสิงห์ปราบมารไว้เลย มีปัญหาอุปสรรคอะไรคุณจะข้ามผ่านไปได้ เอาชนะไปได้ และพระปรกมะขามสมเด็จธงชัยค่ะ จะคุ้มครองดวงชะตาให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยทุกประการที่จะเกิดขึ้น ดวงชะตาลัคนาราศีมีนประจำเดือนตุลาคม คุณต้องออกจากการเก็บตัวได้แล้วนะ ใครที่จำศีลอยู่เนี่ยนะคะ ต้องเอาตัวเองออกมาได้แล้วนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าหมายค่ะ ตั้งเป้าหมายให้ชีวิตของคุณเพื่อให้ชีวิตก้าวต่อไป ในเดือนที่แล้วนะคะ คนเกิดลัคนาราศีมีนเนี่ยเป็นการใช้ชีวิตแบบระมัดระวังตัวค่ะ แบบจำศีลนั่นแหละว่าง่ายๆ ความสำเร็จเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้ เพราะฉะนั้นออกจากการจำศีลของคุณได้แล้วมั้งคะนะคะ ออกจากการเก็บตัวได้แล้วแหละ ใครที่ปลีกวิเวกอยู่แล้วมาฟังคำพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ให้ไปพบปะหมู่มิตรเพื่อนฝูงไปเข้าสังคมนะคะ จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้น เรื่องการงานค่ะ มีงานให้ทำ เป็นช่วงเวลาของการได้สร้างผลงานค่ะ ได้รับมอบหมายให้ทำงานอะไร ทำแล้วก็สำเร็จลุล่วงได้นะคะ แอบเป็นช่วงที่ได้โชว์ผลงานนั่นเองค่ะ แต่ว่าในเรื่องของการเจรจาติดต่อเนี่ย ต้องทำด้วยความประนีประนอมสักนิดนะคะ เพราะว่าอาจจะมีข้อพิพาทกัน มีการโต้เถียงโต้แย้ง หรือมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการเจรจาด้วยความประนีประนอมจะทำให้คุณไม่เสียผลประโยชน์ค่ะ เรื่องการเงินจ่ายเงินไปกับครอบครัวค่ะ เป็นรายจ่ายภายในครอบครัว ถ้าใครมีครอบครัวนะ จะเป็นพ่อแม่ก็ได้ หรือจะเป็นครอบครัวของตัวคุณเองก็ได้ เป็นรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารของคุณก็ได้ อาจจะเป็นค่าเทอมอย่างเงี้ย ค่าเรียนพิเศษนะคะ หรือเป็นรายจ่ายค่าใช้จ่ายจุกจิก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถึงจะมีรายจ่ายมากเนี่ย แก้วก็ยังแนะนำให้คุณประหยัดอยู่ดีอะค่ะ เพราะแม้ว่าถึงจะมีช่องทางในการทำธุรกิจแล้วเกิดกำไร หรืออาจจะทำงานแล้วได้เงินเข้ามาเนี่ย แต่ว่าในเดือนนี้พอดูจากการโคจรของดวงดาวแล้วเนี่ย รายรับก็ยังน้อยกว่ารายจ่ายอยู่ดีนะคะ ถ้าใช้ไม่ระมัดระวัง อันนี้ต้องเตือนเพราะว่าเงินจะขาดมือได้ เรื่องความรัก มีความรักก็วุ่นวายค่ะชีวิตน่ะ ในช่วงเวลานี้นะ ของคนเกิดลัคนาราศีมีน ความรักมันน่าเบื่อหน่ายอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีคนรักอยู่นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นต้นไป ช่วงใกล้ๆจะปลายเดือน ให้ระวังมีเรื่องทะเลาะ มีเรื่องโต้เถียงกัน ระมัดระวังการใช้อารมณ์ในเรื่องความรักนะคะ ที่จะนำมาสู่ปัญหาได้ เรื่องสุขภาพค่ะ ใครมีโรคประจำตัวอันเนี้ยแก้วจะซีเรียส เพราะว่าโรคอาจจะกำเริบอะ หรือมีโรคเก่าอย่างเงี้ย โรคเก่าจะกลับมากำเริบนะคะ ต้องดูแลสุขภาพให้ดี หมายถึงว่าคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะ โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับระบบสมองนะคะ เส้นเลือดในสมอง หัวใจความดัน ที่สำคัญนะคะ ก็ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วย เพราะว่าจะมีเรื่องเจ็บเนื้อเจ็บตัวจากอุบัติเหตุที่คุณไม่ระมัดระวังนั่นเองค่ะ สำหรับมงคลเสริมลัคนาราศีมีนนะคะ ในเดือนนี้บูชาลูกนิมิตพระราหูหน่อยก็น่าจะดีนะคะ จะได้มีโชคดีแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยด้วย ที่สยามดวงเขามีแบบเลี่ยมกรอบไว้แล้ว สามารถบูชาแล้วก็นำไป ขึ้นคอแขวนคอบูชาได้เลย แล้วก็ควรจะมีพระสมเด็จแสนค่ะ พระสมเด็จแสนเนี่ยนามท่านเป็นมงคล จะได้มีเงินแสนเงินล้านมีโชคดีในเรื่องการเงินนะคะ ใครที่ไม่อยากจะพลาดนะ ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการพยากรณ์ดวงชะตาแบบนี้นะคะ ขอให้ติดตามแก้วนพเก้าได้ที่ช่องสยามดวง อมูเลท นะคะ แก้วจะมาอัปเดตดวงชะตาให้คุณแบบรายเดือนเลย แล้วยังมีคลิปย่อยๆเกี่ยวกับช่วงจังหวะเมื่อดาวยกดาวย้ายอีกนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อการวางแผนชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นกดติดตามกันไว้นะคะ